พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
แน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงเนี่ยนะครับจะหาร้านเด็ดๆร้านโดนๆกับโปรดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ
ครับผม
เชื่อว่าทุกสัปดาห์ท่านผู้ชมรอชมแล้วก็ไปอุดหนุนกับร้านที่เราแนะนำอย่างแน่นอน
ใช่แล้วป้า
วันนี้ผมแนะนำร้านแรกเลยครับชื่อว่าชาบูเตอินะครับ
ครับ
พรีเมียมบุฟเฟ่ครับผม
อ่า
ร้านก็ตั้งอยู่ที่ฟู้ดวิลล่าถนนราชพฤกษ์นะครับ
ครับ
โปรสำหรับแฟนรายการของกินเที่ยว Round the World
ครับ
มาสี่จ่ายสามครับนิก
โอ้โหเรียกได้ว่าลดกันไปแบบเยอะเลยดิ
โอ้ คุ้มสุดๆแล้วแล้วเป็นบุฟเฟ่ด้วย
ครับผม
ราคานี้นี่รวมเครื่องดื่มและไอศกรีมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผมนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยทางร้านเขาเนี่ยก็เสนอเป็นเซตนี้เลยครับเรียกว่าเซตวากิวซีรีส์นั่นเองตกราคาเน็ตแล้วเนี่ยต่อหนึ่งท่านคือ หนึ่งพันห้าสิบแปด บาทเท่านั้นเองป๊าและโปรโมชั่นที่ป๊าป๊าบอกเนี่ยมาสี่จ่ายสามเนี่ยปกติเนี่ยอยู่ที่ราคา สี่พันสองร้อยสามสิบสอง บาทถ้าบอกว่ามาจากช่วงพ่อลูกปั่นโปรนะป๊าจาก สี่พัน กว่าบาทเหลือเพียงแค่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทย้ำอีกสักทีนะมาสี่จ่ายแค่สามเองนะครับผม
คุ้มสุดๆจริงๆ
ใช่แล้วแล้วก็เมนูที่ไม่ควรพลาดเลยนะไปที่ร้านเขาเนี่ยก็ต้องซุปเลยที่แบบเด็ดมากๆอันนี้นิกชอบมากก็คือตัวทัฟเฟิลหอมกลมกล่อมมากตัวนี้
อ๋อ
คือว่าดีเลยอะ่ะแล้วก็ยังมีพวกเนื้อนะฮะเป็นเนื้อวากิวสามสัญชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอเมริกาออสเตรเลียมีหมดเนื้อแกะนุ่มไม่มีกลิ่นคาวก็จัดเต็มเลยที่นี่หรือว่าจะมีหอยโฮตาเตะราดซอสโฟกาก็มีเช่นเดียวกันหรือว่าจะเป็นข้าวปั้นห่อสาหร่ายไข่ปลาแซลมอนโฟกาทางร้านเขาก็มีเช่นเดียวกันนะป๊า
ครับผม
แล้วราคาต่อหัวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีเพียงแค่ราคา หนึ่งพันห้าสิบแปด บาทเขายังมีแบบย่อมเยาวลงมาไม่ว่าจะเป็น แปดร้อยยี่สิบสอง บาทหรือ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทอันนี้ก็เป็นเซ็ตสามารถไปเลือกได้เลยที่ร้านนะครับผม
แล้วก็ยังได้โปรมาสี่จ่ายสามเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วคือเรียกได้ว่าทุกเซตของเขาเนี่ยมาสี่จ่ายสามหมดเลยสามารถทานได้เก้าสิบนาทีนะครับผม
บอกเขาว่ามาจากช่วงอะไรนะ
พ่อลูกปั่นโปรครับผม
ไปอุดหนุนกันกับร้านชาบูเทอิพรีเมียมบุฟเฟ่นะครับผมร้านเขาตั้งอยู่ที่ฟู้ดวิลล่าถนนราชพฤกษ์นะครับผม
ไปติดตามทางช่องทางนี้เลย